สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด งวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่ แปด กับ ห้า นะครับผม สำหรับ ห้า ดับไปนะครับผม ก็มาเฉพาะ แปด นะครับผม สำหรับ แปด ก็มา แปดเจ็ด นะครับผม สายวิ่งสายรูดนะครับผม แปดเจ็ด ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม และก็ แปดแปด ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า สำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่ ห้า กับ หนึ่ง นะครับผม สำหรับ ห้า ก็จะมี ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก และก็ ห้าเจ็ด นะครับผม สำหรับ หนึ่ง ก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก และก็ หนึ่งเจ็ด นะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือก ให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม เอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผม ก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผม สำหรับ ห้า กับ หนึ่ง นะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมก็จะมี หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็ หกหก สำหรับชุด สาม ตัวนะครับผมก็จะมี สามหนึ่งสี่ สองหนึ่งหก สามห้าสี่ และก็ หนึ่งห้าหก นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ